โอ้ยายหนิงมาเฮ็ดโอตะเซาเนาะตั้งแต่หกโมงเพิ่นว่า มาบ่มีฮอดอันจุประเทศจีนประเทศจาน อ้าวกะยาดอกขอแตะเพิ่นนี่เฮ็ดคักคือเก่าสะละล่า อันนี้เป็นหญ้านะครับผมขออธิบายก็ได้ครับอันนี้เป็นหญ้าครับ ฮะเดพักเขานี่มีแค่นี้แล้วก็อยู่ในตีนผมนี่ แค่นี้พักเขา <laughs> อันนี้หญ้าได้นี่ <laughs> อันนี้พัก เฮ็ดโอครับเฮ็ดโอ วันอาทิตย์ อ่าเฮายังบ่มีมือหยุดนะยังมาใหม่ครับยังบ่ฮู้เลยวันหยุดวันหยังแต่เพิ่นสั่งเฮ็ดก็คือเฮ็ดนะมันได้รับเงินสดซุมื้อครับผม ก็บ่ได้ว่าดอกเนาะ <coughs> บางคนบอกโอ้นั่นนั่นนี่มันบ่แม่นครับที่ผมถ่ายลงเนี่ยผมเฮ็ดคอนเทนต์น่ะนะ อาจสิเป็นสิตายหรือจังไดก็อยู่คือเก่าแล้วมาหาเงินนะครับคู่ผัวเมียผมนี่สองคนเนี่ยเขาจ่ายเลยครับนี่ยามมาแลงมาจ่ายเงินสดละ สองพันเจ็ดร้อย บาทเงินไทย ครับผมสลาลา พุ่นน่ะเบิ่งแหน่อย่านิ่งลก อะเด้ อะเด้ พักจะอยู่ไสหญ้าเขาเด้นี่บ่ได้แม่นพักเด้ทุกท่าน หญ้าหั่นนี่พักเขาลกออกเหลือย่อมๆแย้มๆนี่เด้ผมลก นี่เด้ลกแน่เหยียบแน่ ลกไปน้ำเหยียบไปน้ำ <coughs> ตอนนี้พระท่านมีคนมาเขาเฮ็ดโอลงหน้าก้อนเขาเขาก็ท้าย อะเด้ อันนี้รถยานิงคักแต่เป็นมากิ้งล้อนั่งไปเล่นไปกิ้งเกือกถูไป นะบ่ว่ากัน มาพระท่านมีงานประจำผมอันนี้เขายืมตัวมา ยืมตัวมา แล้วแต่เขาจะให้ไปนะบางมือก็ไปอีก ส่วนหนึ่งบางมือก็ไปอีกส่วนหนึ่งสองผมเมียแล้วแต่เขาจะเอิ้นไปอันนี้มันบ่แม่นงานประจำนะคันว่านะเขาก็บ่ทันได้เป็นพนักงานประจำดอก แล้วแต่เขาสิใส่นะอันนี้เพิ่น เฒ่าแก่เพิ่นเอามาไว้กับน้องสาวเพิ่น ยี่สิบมือเพิ่นว่ารุดจากนี้ก็จักในแนวใดผมก็ได้แล้วแต่เพิ่นสิสั่งพอแต่ได้เงินสละล่าฮุบอย่างเดียวเย็ดแม่มึง เออ เฮ็ดงานคือเก่าครับนี่ลกหญ้า เอา ลกหญ้าลกหญ้า มันก็บ่ได้หนักบ่ได้หนาดอกงานแต่เฮายังบ่มีงานประจำหั้นนะ ห้องอยู่ห้องเช่าก็ ยังบ่คล่อง ห้องน้ำก็บ่มีแต่ผมอาบน้ำกลางแจ้ง นอนในตู้คอนเทนเนอร์ ฮ้อนปะตะอบอดเอาคือเก่า บางคนเว้าได้นั่นนี่ไปเฮ็ดพี่สัง บ่ได้บอกให้ไปผัวมันบ่แม่นอย่าไปเว้าแบบนั้นแหมครับ มาใส่หนีครับนี่สองคนผัวเมียผมนี่ นี่เฒ่าแก่เขาใจดีครับใจดีเขาบ่ได้ด่าเฮ็ดงานแล้วแต่เขาสิลกนี่ดิลกหญ้า อันนี้พักเขานี่ ลกหญ้านี่เฒ่าแก่ใจดีเขาบ่ได้มานั่งเฝ้านะมึงต้องลกแบบนั้นแบบนี้นี่นี่ถ่ายคลิปคุยเล่นเว้าหัวไป ครับยามมาแรงมาเขาจ่ายเลยนี่ สองพันเจ็ดร้อย เงินไทยคิดมึงเอา คันอดได้มันก็เบิดหนีเนาะ หนีธกสหนีธกสฮะ มันก็ ได้ครับนี่เด้ นี่เด้ เอาเอาเอาสลาลาบัดเขามาเห็นไปสักว่านี่อีกสลาขี้คุยหลายสลาลา ฮะ
เขาบอกทำงานแต่เช้า
เออเราคุยภาษาอังกฤษของเฮาเฮาก็อ่าโอเค อ่า thank you แล้วก็
มา thank you
อ่า yes เขาบอกว่า yes แล้วก็ thank you เข้า
เอาเข้าไปไว้นี่
อ่าคอยบ่อยากกินข้าวอันนี้มันจืดคอยจะกินข้าวเหนียวและตำบักหุ่งเฮาว่าฮะ พี่น้องเอ้ยมาทำงานกับทุกข์กับยากคือว่าละโอ้เรา ฮะ เว้าตัว โอ้ยเพิ่นสิถือไปเฮ็ดหยังในเขานะ เอามาว่างไว้นี่นะแม่นำถือไปยักอะไร พี่นำกินแล้วถือไปแล้วพี่สักเอาว่างไว้ดิเดี๋ยวจะมาเก็บ กะพักเที่ยงครับ กับประเทศไต้หวันเนี่ยมันดีอย่างเดียวครับเวลาเพิ่นเป๊ะในมงอยู่มงเช้าผมก็ได้ ตู้คอนเทนเนอร์ หาความหรูหราบ่ได้หรอกครับไม่เห็นงานแต่ว่าเมื่อในสองผัวเมียผมกัด เอาเอาง่ายๆอ่ะ สองผัวเมียนี่ มื้อละสองพันเจ็ดเงินไทย เฮ็ดโอซุมือได้ครับผมเนี่ยผมเฮ็ดโอซุมือในห้องนอนนะครับ ซ้ำบึ้มหรือว่าเซิ่งกันกับซาลาล่าแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะนะครับผมฝากเป็นกำลังใจนะครับเด้อ คนไทยต่างแดนเฮาเด้อครับผม ทุกท่าน เฮ้ย เสียเอาหมวกไปใส่ละบาดนะ นะครับมันก็อยู่บอกเลยว่าอยู่ฮะ อยู่ฮะทกอยู่ทกอยู่ยากครับบอกเลยแต่ว่าเจ้านายเขาก็ใจดีนะ แต่ว่าเขาต้องการเป๊ะนะทำงานคือทำงานครับผม เล่นคือเล่นเล่นบ่ได้เด้อครับอยู่นี่ เล่นอะเนาะอะแยะบ่ได้เด้อครับทำงานแบบว่าเขามาคนจริงจังนะครับในการทำงาน นะครับผม อันนี้เฮาของเฒ่าแก่ผมเพิ่นบ่อยู่ สองมือผมไปซอยงานอยู่เฮานู่น ก็ดีอ่ะอยู่นี่แม่นอีหลีเขาบ่ใส่งานสุ่มสี่สุ่มห้าครับเขาบ่แม่นใส่งานมั่วนะ แต่เกิดโรคพักคือผมนี่โรคหญ้าโรคหญ้าแม่งเบิดมือก็นั่งอยู่หั่นล่ะจงกัน วันนี้ก็จนจ้อยลดหุ่นพอละ <laughs> เพิ่นว่า อ้าวขันสู้สู้มือครับ นี่ดำแสนสองแสนบ่ย่านครับขันเฮาสู้ ลมเย็นพุ่นนะห้องน้ำผมเปิดประทุนครับ ทุกท่านเอาขอบคุณนะครับเด้อ สุภูสุคนทุกท่านที่ไหนผมฝากกดติดตามนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนที่น่ารักทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับเด้อผมขอกินข้าวก่อนมาพักเที่ยงซาลาลา เสียงดังครับพี่น้องตกยามมาแรงเด้อผมมาพาก ยามมาแรงไปละหากเลิกงาน จัดห้องจัดหยังแล้ว อะไรหัวหน้าเพิ่นโทรนัดผมนั่นละเพิ่นก็ว่าโอ้ยป้าป้าป้าไปหาซื้อในอยู่ในกินแล้วผมกินแต่อาหารเขาจะไม่สั่งจืดก็จืดนะครับผม จืดโพดอาหารการกินเขาวะ ก็ ไล่หาเพิ่นแปลภาษาใส่เพิ่นในแอปมาละ คอยเพิ่นพาไปซื้อ อ่ากับข้าวกับน้ำนะซื้อของกินนำมาเฮ็ดกินเองแน่นะครับ มีแต่อันกินอาหารบ้านเขาโอ้ผมบ่สู้อาหารแนวอยู่แนวกินเขาบ่จักคักปานใดครับ อ่าเนี่ยซื้อแล้วแล้วผมก็ได้บาทนี่คาไปอันนั้นบาทนี่คามาเนี่ยในผมอยู่ในรถบาทนี่กำลังเมื่อผู้แซ่ผู้สาวโอ้ได้การ เด็กน้อยเด็กนุ่งวัยรุ่นเขามีแต่ผู้ขาวๆงามปานดาราเนาะได้จะมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดสวนคือประเทศเฮา อ้าวเขาก็เอาคนไทยเฮานั่นล่ะมาเป็นแรงงานประเทศเขา ครับผมมาเดี๋ยวนี้แนวอยู่แนวกินมีเบิดไข่ มาม่าข้าว ปลากระป๋องผมซื้อมาสลาลาขอบพระคุณหลายๆครับทุกท่านสวัสดีครับฝากกดติดตามนำเด้อครับผม
ง่ายแต่จิตใจ สามเป็นคนใจร้อน สี่พูดตะโกนเสียงดัง